สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ วันนี้มีอาหารพิเศษมาให้น้องแมวกินค่ะ อาหารเม็ด ท่าทางจะชอบค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ กินใหญ่เลย อาหารสูตรพิเศษ อาหารเม็ดสูตรพิเศษแล้วลูก อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมคะลูกแม่ ดูค่ะกินใหญ่เลย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ มาดูน้องแมวกินหัวอาหารเม็ดค่ะ อาหารสูตรเด็ดใช่ไหมลูก ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ